มาดูหิมะไปด้วยกันนะคะ วันนี้พี่อวีพาเพื่อนๆมาดูหิมะนะคะ หิมะตกนะคะ หิมะกำลังตกเลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้หิมะกำลังตกค่ะ หิมะกำลังตกเลยนะคะ พี่อรวีก็มาทำวิดีโอไปฝากเพื่อนๆอีกเหมือนเคยนะคะ นะคะ ก็หิมะกำลังตกอย่างหนักเลยนะคะ ว้าว สวยงามมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ พี่อรวีพาเพื่อนๆนะคะ มาดูหิมะตกค่ะ หิมะกำลังตกสวยงามเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ ว้าวนะคะ สวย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 ค่ะทุกคน สวยมากๆเลยนะคะ ถนนหนทางก็เต็มไปด้วยหิมะนะคะ นะคะ ตอนนี้หิมะกำลังตกโปรยปลายเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ มาดูหิมะตกกับพี่อรวีค่ะ พี่อรวีก็พาเพื่อนๆมาดูหิมะอีกแล้วนะคะ ดูสิคะ หิมะหน้าบ้านพี่อรวีขาวโพลนไปหมดเลยนะคะ ทักทายนะคะ ทักทายจากอเมริกาค่ะ เพื่อนๆนะคะ ชมหิมะตกไปนะคะ หิมะตกไปกับพี่อรวีนะคะ แม่บ้านอเมริกานะคะ เพื่อนๆค่ะ มาชมหิมะตกไปด้วยกันนะคะ สวยไหมคะเพื่อนๆหิมะตกค่ะ สวยๆนะคะ มาดูหิมะไปด้วยกันนะคะ วันนี้พี่อรวีพาเพื่อนๆมาดูหิมะนะคะ หิมะตกนะคะ หิมะกำลังตกเลยค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ หิมะกำลังตกสวยงามค่ะทุกคน สวยงามมากๆนะคะ อยากให้เพื่อนๆเห็นนะคะว่าเวลาบรรยากาศหิมะตกเนี่ยสวยจริงๆค่ะทุกคนนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ สวยๆๆนะคะ หิมะกำลังตกเลยนะคะ โปรยปลายโปรยปลายสวยงามมากเลยนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชื่นชอบนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพี่อรวีในการทำคลิปวิดีโอนะคะทุกคนนะคะ มีอะไรก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ ก็ หวังว่าทุกคนจะยังคงติดตามและให้กำลังใจกับพี่อรวีอยู่นะคะ ก็เป็นกำลังใจกันนะคะ ทุกคนรักๆนะคะ นะคะ ก็เพื่อนบ้าน <laughs> ฮัลโหล <laughs> นะคะ เพื่อนบ้านมาทักทายเขาก็พาสุนัขนะคะพาสุนัขเขาเดินเล่นนะคะเนี่ยฝรั่งเขาก็ยังเดินอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าหิมะจะตกนะคะเขาก็ยังพาสุนัขเดินเล่นอยู่นะคะ เพื่อนๆก็เป็นธรรมดาวิถีชีวิตของคนอเมริกันนะคะเขาก็ใช้ชีวิตปกติไม่ว่าจะ ฝนฟ้าคะนองหรือแบบไหนเขาก็ใช้ชีวิตปกตินะคะ ก็เป็นวิถีชีวิตของง่ายๆเรียบง่ายของคนที่นี่นะคะ ค่ะก็ถ้าชอบวิดีโอก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่อรวีด้วยนะคะพี่วีก็ เป็นคนที่ชอบหิมะนะคะชอบเล่นหิมะนะคะแล้วก็สนุกทุกครั้งเวลาที่หิมะตกค่ะทุกคนนะคะ <laughs> สนุกมากๆเวลาที่มีหิมะนะคะเพื่อนๆ พาเพื่อนๆชมหิมะนะคะมาดูหิมะตกกันค่ะวันนี้ก็เวลาประมาณสี่โมงเศษๆนะคะ หิมะกำลังตกโปรยปลายเลยค่ะทุกคน สวยงามมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวพี่อรวีจะพาดูนะคะ จะพาดู หิมะนะอุ้ยดู สวยมากๆเลยนะคะ หิมะตกสวยงามเลยค่ะทุกคน ตอนนี้หิมะกำลังตกนะคะเพื่อนๆค่ะอู้เป็นสวยมากๆเลยนะคะอู้เกรดสวยมากๆเลยนะคะ พาเพื่อนๆชม หิมะนะคะตอนนี้เวลาที่อเมริกาประมาณสี่โมงเศษๆนะคะทุกคน หิมะกำลังตกสวยๆเลยพาเพื่อนๆดูนะคะ พาเพื่อนๆชมหิมะไปด้วยกันนะคะ มาเลยเล็กซี่เล็กซี่ เล็กซี่เห็นไหมเห็นหิมะตกไหม ฮัลโหล เล็กซี่เล็กซี่ เล็กซี่มาดูหิมะด้วยกัน สวยมากๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะมาดูหิมะด้วยกันค่ะ หิมะตกโปรยปลายสวยงามมากๆเลยนะคะทุกคนเลยเลยอยากให้ เพื่อนๆนะคะ ได้มาเล่นหิมะด้วยกันค่ะมาค่ะมาเพื่อนๆมาค่ะเพื่อนที่อยู่ในไลฟ์ด้วยนะคะ Snowing now ทุกคน นะคะ มาค่ะมามาดูมาเล่นหิมะด้วยกันนะคะ ตอนนี้หิมะกำลังตกนะคะเพื่อนๆมาค่ะมาดูหิมะด้วยกันเย้ นะคะตอนนี้ก็พาเพื่อนๆที่อยู่ในไลฟ์นะคะทุกคน ก็พาเพื่อนๆมาดูหิมะนะคะ พาเพื่อนๆมาดูหิมะด้วยนะคะเพื่อนๆที่อยู่ในไลฟ์ของพี่อรวีด้วยนะคะทักทายทุกคนนะคะมีใครบ้างนะคะตอนนี้พี่อรวีพาดูหิมะนะจ๊ะ นะคะไปค่ะเรามาดูกันต่อค่ะ มา ดูหิมะกันนะคะ ดูหิมะกันต่อค่ะ อู้สวยงามสวยงามนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ตอนนี้หิมะตกโปรยปลายเลยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะทุกคน สวยมากเลยนะคะ อยากให้เพื่อนๆเห็นบรรยากาศตอนที่หิมะตกนะคะ ตอนนี้เราก็ไลฟ์อยู่นะคะ ทักทาย say hi ทุกคนด้วยนะคะนะคะ ที่อยู่ในไลฟ์ของพี่อรวีนะคะ อันนี้ก็พาเพื่อนๆดูหิมะดูสิคะเพื่อนๆหิมะตกหิมะตกนะคะดูสิว่าเขาจะตกลง มือเราหรือเปล่านะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ เห็นหิมะไหมคะทุกคนหิมะตกหิมะตกนะคะ หิมะตกค่ะนะคะ เลยโปรยปลายโปรยปลาย นะคะทุกคนนะคะ พาเพื่อนๆดูบรรยากาศ real time เลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็เวลานี้เลยสี่โมงบ่ายสี่โมงเศษๆนะคะ หิมะกำลังตกค่ะทุกคน เห็นเพื่อนๆเห็นไหมคะ เห็นชัดเจนไหมคะ เห็นชัดเจนไหมคะทุกคน ตอนนี้พี่อรวีก็กำลังไลฟ์ให้เพื่อนๆดูอยู่นะคะว่า หิมะกำลังตกในช่วงที่พี่อรวีกำลังไลฟ์อยู่นะคะทุกคน สวยงามมากๆค่ะ Hello Hi everyone นะคะ พาดูหิมะพาชมหิมะค่ะ วันนี้เราไม่พูดอะไรมากนะคะ เรา ดูหิมะกันเพลินๆเลยค่ะทุกคนนะคะ หิมะกำลังตกนะคะ สวยงามนะคะ ดูสิคะตกลงมานะคะ หิมะ ตกลงมานะคะ หิมะตกหิมะตกค่ะทุกคน <laughs> หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะคะ วันนี้พาเพื่อนๆดูหิมะนะคะ ดูหิมะตกกำลังตกเลยทีเดียวนะคะ สี่โมงเศษๆค่ะทุกคน หวังว่าเพื่อนๆจะชื่นชอบนะคะ จะชอบ อดูหิมะเหมือนพี่อรวีนะคะ เพราะพี่เป็นคนชอบดูหิมะมากๆนะคะ เวลาที่หิมะตกนะคะ ทุกคน พี่ชอบมากๆเลยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่อยู่ต่างแดนก็คงจะเป็นเรื่องปกตินะคะ แต่ว่าพี่อรวีทำวิดีโอนี้ให้กับพิเศษสำหรับเพื่อนๆที่อยู่เมืองไทยนะคะ ใครที่ชื่นชอบสโนว์นะคะ ชื่นชอบหิมะก็มาดูคลิปนี้กับพี่อรวีนะคะ สิคะหิมะ นะคะหิมะกำลังตกเลยนะคะทุกคน ตอนนี้พี่อรวีก็อยู่ที่หน้าบ้านนะคะ <laughs> Love love เลยนะคะทุกคน ถ้าใครชอบวิดีโอก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่อรวีแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอจากพี่อรวีนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะทุกคน ว้าวนะนี่หิมะก็ตกๆนะคะ <laughs> ตกอยู่นะคะ หิมะโปรยปลายสวยงามมากๆนะคะ ดูไปเรื่อยๆนะคะ ดูด้วยกันไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนนะคะ นะคะ สนุกสนานจอยไปด้วยกันกับพี่อรวีนะคะ ก็เป็นบรรยากาศนะคะ ในช่วงค่ำๆนะคะ เย็นๆประมาณสี่โมงกว่าเศษๆนะคะ ที่สโปแคนรัฐวอชิงตันนะคะรัฐที่พี่อรวีอยู่นะคะ ตอนนี้หิมะกำลังโปรยปลายนะคะ สวยงามมากๆค่ะ อยากให้เพื่อนๆเห็นนะคะ อยากให้เพื่อนๆเห็นหิมะค่ะ สวยๆสวยๆนะคะ อยากให้เพื่อนๆเห็น มีพี่เป็นคนที่ชอบหิมะตอนหิมะตกมากๆเลยนะคะ ทุกคนนะคะ ก็บันทึกไว้นะคะ ก็เราไม่รู้ว่าเขาจะตกอีกไหมนะคะ ถ้าหมดช่วงอาทิตย์นี้แล้วนะคะ ก็คงจะอาจจะไม่มีหิมะตกนะคะ ก็จะเข้าช่วงฤดูสปริงนะคะ ฤดูใบไม้ผลินะคะ ทุกคนค่ะ ว้าว หิมะเห็นไหมคะ สวยงามมากๆนะคะ หิมะเวลาที่เขาตกใหม่ๆเนี่ยเขาจะสีสวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็เวลาที่ค่ำๆนะคะ แล้วก็กระทบกับแสงไฟนะคะ ทุกคน โอ้โห จะเป็นสะท้อน แสงสวยมากๆเลยนะคะ เวลาที่หิมะกระทบกับแสงไฟนะคะ ทุกคน สวยค่ะ พี่อวีเป็นคนที่ชอบนะคะ ชอบเวลาที่หิมะตกมากๆเลยค่ะ ทุกคน นะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชื่นชอบนะคะ จะชอบหิมะเหมือนพี่อรวีนะคะ เห็นไหมพี่อรวี ทำ heart ไว้ด้วยนะนะคะทำไว้เมื่อวานแล้วนะ ก็ยังมีอยู่นะคะ ฝากหัวใจดวงน้อยๆของพี่อรวีไปกับ สายลมนะคะ <laughs> แล้วก็หิมะด้วยนะคะ ข้ามขอบฟ้าไปหาทุกคนเลยนะคะ พี่อรวีรักทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามพี่อรวีนะคะ แล้วก็ให้กำลังใจนะคะ หวังว่าจะ อยู่เป็นกำลังใจแล้วก็ให้กำลังใจพี่อรวีอย่างนี้ไปเรื่อยๆตลอดไปเลยนะคะ ทุกคน พี่วีก็หวังว่าทุกคนจะ อย่างให้การสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้กับพี่นะคะ ทีนี้เวลาก็เริ่มจะใกล้ค่ำเข้ามาทุกทีแล้วนะคะ ก็หิมะก็ยังตกอยู่ต่อเนื่องนะคะ ทุกคนนะคะ ก็ ให้เพื่อนๆดูนะคะ เวลาที่หิมะตกเนี่ยเขาก็จะตกเยอะจริงๆค่ะเพื่อนๆนะคะ ดูสังเกตดูบนหลังคาบ้านของเพื่อนบ้านแล้วก็บนกิ่งสนนะคะ ทุกคนก็จะมีหิมะสีขาวนวลเกาะเต็มไปหมดเลยนะคะ แล้วก็ถนนหนทางนะคะ สนามหญ้าหน้าบ้านแต่ละคนก็เป็นสนามที่เต็มไปด้วยหิมะนะคะ ก็เป็นธรรมดาของฤดูหนาวใน ต่างแดนนะคะ ในประเทศที่มีหิมะตกมากมายแบบนี้นะคะ ตอนนี้โลกก็เปลี่ยนไปเยอะนะคะ โลกร้อนนะคะ ก็ทำให้ฤดูกาลก็เปลี่ยนไปนะคะ บางรัฐที่ไม่เคยหิมะตกหรือว่าไม่เคยมีพายุหิมะก็มีอย่างเช่นที่รัฐ เท็กซัสนะคะ ตอนนี้ก็พี่อวีก็เป็นห่วงเพื่อนๆที่อยู่ในรัฐเท็กซัสนะคะ เพราะว่าก็เจอกับพายุหิมะอย่างหนักหน่วงเลยนะคะ ก็ฝากส่งกำลังใจให้กับเพื่อนๆที่อยู่รัฐเท็กซัสด้วยนะคะ ขอให้เพื่อนๆนะคะ ดูแลตัวเองแล้วก็รักษาสุขภาพนะคะ หวังว่าทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างจะเข้าสู่ภาวะปกติมีไฟมีน้ำใช้เหมือนเดิมนะคะ เพื่อนๆก็ส่งกำลังแรงใจไปให้นะคะ วอชิงตันเองปีนี้ก็หิมะตกเยอะเหมือนกันนะคะ แต่ว่าไม่มีพายุลมนะคะไม่ไม่เป็นพายุลมนะคะ เป็นหิมะหนักตกหนักแต่ไม่มีพายุนะคะ ก็ถือว่าโชคดีนะคะของเมืองสโปแคนรัฐวอชิงตันที่แม่บ้านอเมริกาอยู่นะคะเพื่อนๆ อย่างไรก็ตามนะคะ ก็พี่อวีก็ขอส่งใจไปให้กับเพื่อนๆนะคะ ไม่ว่าจะอยู่รัฐไหนในสหรัฐอเมริกานะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็ดูแลสุขภาพนะคะ ขอให้ทุกคนผ่านวิกฤตนะคะหิมะพายุหิมะไปได้อย่างปลอดภัยทุกคนนะคะ ทั้งไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินหรือสุขภาพนะคะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ love ๆนะคะ เป็นห่วงจริงๆนะคะทุกคน